โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ อืม รอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ อยากเล่นไอ้สายที่จบเกมไวๆนะ วันนี้อยากเล่นเกมไวมา ผมจะพยายามเล่นสายเกมไวให้ดูนะทุกคนนะ ต่อให้มันมี เอช พี หรือไม่ก็เป็นสาย Healing นะ แล้วก็มีพวกเติมเลือดเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นสาย Base Attack สาย Dodge สาย Crit ผมก็จะเล่นเกมไวให้ดูนะฮะ วิธีเล่นเกมไวในสายที่เจอพวกเลือดเยอะๆ ก็ง่ายๆครับผม เพื่อนๆต้องจะต้องทำ damage หลักหมื่นให้ได้ภายใน ห้า วิแรกนะ มันง่ายๆแค่นั้นเองนะทุกคนนะ <laughs> อีเว้ยง่ายๆ เจ้าเห็ดพิษ เอ่อ Warlock อยากเล่น Warlock แต่ Warlock ไม่ใช่เกมไว โอเค มาผมบอกเกมไว มันก็ต้องเกมไวใช่ไหม มันจะ มันจะไหวเปล่าวะ เกมไว เกมไวของผม เอ่อ base attack กับพิษ base attack กับพิษ base attack กับพิษ มาเว้ย มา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  มา เกมไว เกมไวครับผม แม่งเอ้ย จะเป็นเกมไวของ เจ็ด คนนั้น หรือว่าเป็นเกมไวของผมเดี๋ยวก็รู้มา base attack กับพิษ อ่ะ base attack พิษ แล้วก็ wound นะ base attack พิษ แล้วก็ wound เกมไว มา จะเน้น base attack เป็นตัว ตัวตั้งก่อนก็แล้วกันนะ base เพราะว่าพิษมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาตรงที่ พิษมันจะมีปัญหาตรงที่ พิษเอามา มันโดนฮิวแก้ได้นั่นเองนะฮะ ทันวะเนี่ย เอาเจอไอ้พวกเก่งต้นเกมอีก งานหยาบแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ซื้อ skill เขาน่าจะต้านทานผมไม่ได้นะคาฟัฟเฟิลนะทุกคนง่ายๆนะ คือพยายามทำเลือดอีกฝั่งหนึ่งให้เหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ไวที่สุด เพื่อที่จะเป็นการ stack wound อีกรอบนึง เพื่อที่จะจบเกมได้ไวขึ้นนะฮะ คือต้นเกมก็ง่ายๆ ทำ damage หนักๆไปเลย นะ เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวพอเจอ late game พอมี healing area ก็เละเองนะ อ่า แต่ว่าผมจะรอดได้ถึงตรงนั้นก็แล้วกันนะ อ่า wound attack นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเลือด เอาขโมยเลือดครับผม อ่า attack share นะ แล้วก็เอาเป็น persistent wound หนึ่งอัน ตรงนี้เอาเป็น repel spirit นะฮะ ผมจะลดเลือดลด เอ่อ ผมจะลด damage ของเขาให้จบเกมให้ไวที่สุด ผมจะลดเลือดเขา ผมจะลดเลือด spirit เขา และผมจะรีบทำลายเลือดเขาให้ไวที่สุดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว relic ชิ้นที่สองกับสาม ถ้าผมเจอ Heaven Base ผมจะเอาทันทีนะฮะ ถ้าผมเจอเจ้า Heaven Base ผมจะเอาทันที เพราะว่ารอบนี้บอกตรงๆเลยกับการที่มันมี เอช พี Spirit แล้วก็มี Healing มาแบบนี้ สายที่ผมกำลังจะเล่นโดยใช้ God of Death มันเป็นสายที่ฆ่าตัวตายของแท้นะ ฉะนั้นถ้าผมมี Heaven Base ผมจะเอา แต่ถ้าเกิดไม่มีผมจะเอาของที่เอาเงินให้ผมนะ ถ้าเกิดได้เจ้ารูปปั้นผมก็จะเอาทันทีเนาะ ไอ้นี่ลดพิษลดพิษลดพิษ เอา random ก่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว wound เอา wound มานะฮะ อ่า persistent freeze หนึ่งอันเนาะ ไอ้นี่หลบได้จะ heal เอา เอา regen control นะ เพราะว่าหลบได้ heal เพื่อนๆดูค่าหลบของผม สิบแปด น้อยไปนะ แล้วก็รอบนี้มีคนเล่นพวกตัวสปิริตกับเลือดมันก็จะต้องเอา wound มาแก้ใช่ป่ะ ตอนนี้ผมยังพอซ่าได้จนประมาณ รอบที่สิบนะ เพราะว่าตัวละครที่พวกเขาเล่นจะเป็นตัวประมาณเกือบเกือบ late game ทั้งนั้นเลย ประมาณกลางเกมถึง late game เขาต้องบิ้วของสักพักหนึ่งฉะนั้น ตอนนี้เป็นเวลาโกยเงินของผมนะ เดี๋ยวผมจะโกยเงินจากพวกคุณก่อน win streak รอบนึงผมจะได้ประมาณ แปดสิบ บาทประมาณนั้นนะฮะ อืม ไอ้นี่ก็ช่วยเพิ่ม damage เอามาแล้วกันนะ อ่า พิษ wound จัดมา ตรงนี้ขอเป็น random นะ Freeze Antidote โอเคดี เพราะว่า projectile ของผมมันอาจจะโดนถ่วงเวลาเล็กน้อยเนาะ ส่วนตรงนี้จะเอาเป็น Attack Share นะฮะ จะได้ขึ้นสาย Attack จะได้มีพวก War Time Frenzy พวก Vanguard Uplifting อะไรมาใช้เนาะ ตรงนี้ผมก็น่าจะยังชนะ โอเค เรียบร้อย คงจะชนะเรื่อยๆ จนถึงเกือบๆรอบที่สิบแบบสบายๆ โดยที่ผมไม่จะผมไม่ต้องมานั่งเครียดนะ เพราะว่า God of Death มันโหดขนาดนั้นอยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆ บิ้วของไป น่าจะต้องไปสายตีนี่แหละเป็นหลักนะ โอเค คือไม่ตะเขาไม่ตายเราก็ตายง่ายๆ แค่นี้แหละนะฮะ อันนี้ชนะครั้งหนึ่งได้ เจ็ดสิบ แต่เจ้าเนี่ยถ้าเกิด stack ของไปเรื่อยๆ ผมจะได้เงินมากกว่านั้น อะไรดีกว่า จริงๆ อันนี้ดีกว่า อ่า damage ผมจะได้เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ย เหมือนรอบนี้ผมจะได้เงินทุกครั้งที่ชนะประมาณ หกสิบ ถ้าผมชนะนึกออกไหมฮะ อ่า มันคุ้มกว่าทุกคน Agility Checker ขอเอาติดไว้อันนึงนะ แล้วก็ตรงนี้เอา Random นะ เอ่อ Base Attack Wound โอเคได้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเป็น Time Curse นะฮะ จริงๆ skill ที่จำเป็นที่สุดสำหรับผมตอนนี้ก็คือสำหรับสาย Wound ก็คือ Pre Battle Wound แต่ว่าเจ้านี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ ผ่านไป ห้า วิมันก็โหดแล้วนะฮะ แค่ผ่านไป ห้า วิมันก็แปะ wound ไปเกือบๆเกินครึ่งร้อยแล้วนะฮะ แล้วยิ่งผมจะต้องเอาเขาไม่ลงมันก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการทำ damage ได้ดีขึ้นด้วย อ่ะเนี่ยผมจะได้เงินทีละ หกสิบ ถ้าเกิดผมมี Triumph Sword ผมจะได้แค่ เจ็ดสิบ นะฮะ อันนี้ผมก็จะจัดการอีกฝั่งหนึ่งให้เลือดลดไวขึ้นทีละหนึ่งหน่วยทุกครั้งที่ผมชนะด้วย ยังไงผมแพ้ครั้งหนึ่งผมก็จบอยู่แล้ว ถูกป่ะ ฉะนั้นใส่ให้สุดไปเลยนะ Time Curse ครับผม แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Attack Share เนาะ แล้วก็เอาเป็นสาย Attack อีกอันนึง Prevent Dodge แล้วก็ Poison Wound นะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา Uplifting แล้วก็พอผมเอา Uplifting มันจะขึ้น สอง ดาว มันจะเจอ skill rare ผมก็น่าจะเอา Wartime Frenzy นะฮะ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม Attack ให้ ยี่สิบ ตอน ห้า วิแรก มันน่าจะทำให้ผมจบเกมไวขึ้น มันน่าจะทำให้ผมทำให้อีกฝั่งหนึ่งเลือดเหลือต่ำกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ไวขึ้นนะฮะ แล้วเอฟเฟกต์ปิดเกมของผมก็จะมาไวขึ้น อืม ประมาณนั้นนะ เนี่ย ช่วงเนี้ยยังอยู่ในช่วงประมาณ ห้า วิแรก ผมแปะ wound ไปร่วมๆ สามสี่ร้อย แล้วเห็นไหมฮะ ฉะนั้น Time Curse มันก็ไม่เลวเหมือนกันเนาะ โอเค ได้เงินมา หกสิบ จัดไปยาวๆนะ Uplifting แล้วก็ตรงนี้เป็น Wartime Frenzy นะฮะ อุ้ย Life Steal Damage ผมอยากได้มากเลย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ ขอ random ไป เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นะ Freeze Antidote จัดมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าตรงนี้ผมคงจะ random นะ เพราะว่า Repel Spirit ตอนนี้ผมยังไม่จำเป็นต้องใช้มาก Spirit ของพวกเขาตัวยังไม่ใหญ่ครับผม เจอเจ้าแพนด้าเลือด สามสิบ โอเค แสดงว่าคนคนนี้ชนะมาโดยตลอดหรือเปล่า จริงๆก็ไม่ใช่นะ เขาเติมเลือดไปสองรอบแล้วนะ <laughs> เขาชนะแพ้ชนะแพ้ไปสองรอบแล้วต่างหากนะฮะ เพราะว่าสกาเลตฮูดก็เติมเลือดไปแล้วห้าหน่วยเนาะ ผมจะพยายามไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวนะทุกคน เพราะว่าผมแพ้ครั้งหนึ่งผมจบเลย ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเพิ่มความเสี่ยงให้ตัวเองนะฮะ ถ้ามีเงินหนึ่งร้อยผมเอามาหา skill ผมจะมีโอกาสชนะมากกว่า อ่ะ ถามว่าตรงนี้ Pre Battle Wound กับ Time Curse อะไรคุ้มกว่า จริงๆ Pre Battle Wound คุ้มนะ ในรอบที่ไม่มี เอช พี กับ Healing แต่ถ้าเกิดมีใช้ Time Curse ผมแนะนำคุ้มกว่าเยอะนะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาเป็นขโมยเลือดนะ ถามว่าทำไม Time Curse มันคุ้มกว่า เพราะว่ามันมันเผลอๆเกมส่วนใหญ่ตั้งแต่รอบที่ สิบห้า ขึ้นไปเกิน ห้า วิทั้งนั้นแหละนะฮะ ง่ายๆ แค่นี้แหละ แล้ว Time Curse ยิ่งอยู่มันยิ่งแปะ wound หนักขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็น Pre Battle Wound มันจะแปะครั้งเดียวตอนเริ่มเกมนะ ซึ่งมันก็จะดีถ้าเกิดไม่มี Healing ใช่ไหม แต่ถ้ามันมี Heal เขาก็จะยิ่งเติม Charging พวก Healing Effect Therapy Ray Effect Medical Explosion ได้ไวขึ้นมันอันตรายนะฮะ เอ่อ เอช พี Steal แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Attack Share ครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่มี Time Curse ให้เลือก Pre Battle Wound ก็เป็นตัวเลือกที่โคตรดีนะฮะ Attack Miss ไม่มีคนเล่น Attack เลยมีแต่ผมเล่น ไอ้นี่เติมเลือด เติมเลือด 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 เอา เอช พี Frenzy ไว้อันหนึ่งนะ เพราะว่ายังไงผมเล่นสาย Attack Unique Skill สาย Base Attack ผมเยอะอยู่แล้ว เจอเจ้าแพนด้าอีกจัดมาไอ้หนู เลือด สองพันสามร้อย โอเค ผมชนะสบายนะ เนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปผมยิ่งแปะ wound หนักขึ้นจาก Time Curse อยู่สิ แล้วก็ผมจะมี Uplifting เพิ่ม Attack Speed มาด้วยนะ แต่ถ้าเกิดผมติด Pre Battle Wound ไปเนี่ยมันก็จบตั้งแต่ชุดแรกแล้วนะ Goblin Grinder ไอ้นี่ Healing ผมต้องการของเติมเงินนะ อืม ขอไปให้มัน perfect ไปเลยดีกว่า อ่ะ Treasure Compass หนึ่งในสาม Spirit ว่ะ สาย Spirit ซึ่งมันผมก็ต้องไปสาย Spirit บ้างอยู่แล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะไปสาย Spirit กันยาวๆก็แล้วกันนะ Vanguard ครับผม ตรงนี้ขอเป็น Random หนึ่งครั้งนะ ตรงนี้เอาเอา Random ได้ Time Curse Level Max มาหรือเปล่า โอเค good แล้วก็เดี๋ยวทั้งหมดผมจะไปสาย Spirit หมดเลยนะทุกคน เพราะว่าเอ่อ Treasure Compass ตอนนี้มันเป็น หนึ่ง ดาวแล้ว มันมีโอกาสได้ skill rare เก้า skill ฉะนั้นไปนะ จะได้ save เลือดผมนิดนึงด้วยเนาะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่กลางเกมรอบที่ สิบ เรียบร้อย ฉะนั้นผมจะต้องเติมเลือดผมไว้บ้างนะฮะ พวกแดมง damage อะไรผมเหลือเฟือแล้ว โอเค เรียบร้อยจบเกมสบายอยู่ตอนนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะต้องใช้สปิริตตัวอ้วนๆ เพื่อที่จะเอาพวก Spirit Marble แล้วก็ sub damage มาใช้นะฮะ damage ผม เจ็ด โอเค ได้เงินทีละ เจ็ดสิบ บาท ตอนนี้ก็เท่ากับ Triumph Sword แล้วนะ เอ่อ Tenacious Light แปะไว้อันนึงนะ Pre Battle Poison เอามาฮะ Fearless Combo เอาครับผมของโคตรดีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพวก เอช พี Share Spirit ยาวๆเลยนะ เพื่อที่จะได้มีโอกาสเจอเจ้า Treasure Compass Effect นั่นเองเนาะ เก้า skill นะฮะ ไอเนี่ยถ้าเกิดเป็น late game แล้วเป็นสายที่ผมได้เล่น สาม ดาวขึ้นไปอ่ะ ผมเคยเจอ skill ทองหลายหลายรอบแล้วนะ โอเค Shadow Assassin จัดมาไอ้น้อง ตอนเริ่มต้นผมน่าจะชนะสบายนะฮะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะยังตาม damage ของผมไม่ทันนะ ก็ตอนนี้ผมก็จะต้อง farming เงินมาเยอะๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Win Streak ทีละ แปดสิบ แล้วก็เอฟเฟกจาก Hunter Sphere ตรงนี้ทีละ เจ็ดสิบถึงหกสิบ นะฮะ โอเค โอ้ ได้ด้วย Treasure Compass Effect ผมได้เซอร์ โอ้ เก้า skill สอง สี่ ห้า ผมได้ skill rare มา ห้า skill แม่งเอ้ยโคตรโหดนะฮะ โอเค อ่ะ ไอ้นี่จะเพิ่ม damage เจ้านี่จะเพิ่มความถึก เอาเพิ่ม damage นะฮะ แล้วก็เอาเป็น Freeze Shell หนึ่งอัน นะ ผมจะได้ save เลือดผมมากขึ้น แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็น Life Steal Damage ตรงนี้ เพื่อที่จะได้ Healing ถ้าเกิดขึ้นสายตรงนั้นผมก็จะไป Therapy Ray ต่อเลยนะฮะ อ่ะ มา ตอนนี้ผมมี Damage มากกว่าเดิม เอ่อ ทีละประมาณ หนึ่งร้อย ทุกๆ สอง วินะ เพราะว่าผมมีเจ้า เอ่อ นั่น Spirit Marble you see นะ โอเค แล้วตัวผมก็จะถึกขึ้นด้วย เพราะว่า Spirit ผมมันเริ่มจะอ้วนแล้ว Life Steal Damage นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Wound Control ครับผม ตรงนี้เอาเลือดให้ตัวเองเป็น เอช พี Frenzy นะ แล้วก็ตรงนี้แน่นอน Spirit Marble นะฮะ โอเค รอบหน้าก็จะเป็น Pre Battle Poison แปะพิษเข้าไปอีกตอนต้นเกมนะฮะ เพื่อที่จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเลือดลดไวขึ้นนะ รอบนี้ Healing สี่ คน โอเค เนี่ย พวกเนี้ย ตอนหลังๆผมจะงานหยาบ ถ้าเกิดเขามีพวกอะไรนะ พวก Healing Array อะไรพวกนี้ แล้วก็ Boost ขึ้นมา คอมโบกับเจ้า Medical Explosion ผมจะแตก ฉะนั้น มึงแตกก่อนซะนะฮะ เอา Triumph Sword มาเว้ยทุกคน เออ จริงๆ ของของเขาดีมากนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่โหดมาก แต่ว่าเลือดเขาหมดแล้ว เรียบร้อย bye bye ไซโยนาระ ไอ้หนู เรียบร้อย เนี่ยพวกนี้อันตรายนะ คนที่เล่นสายฮิวอะสำหรับผมแม่งโคตรอันตรายนะ War Time Frenzy จัดมา ตรงนี้ขโมยเลือดครับผม จัดมา คนเล่นสาย dodge สำหรับผมอันตรายที่สุด แต่ว่าคุณต้องเกิดด้วย เลือดเหลือหนึ่ง ดูจากไม่มีของเติมเลือดมึงแตกแน่ แล้วก็เจ้าแพนด้าพวกนี้ไม่น่ากลัวเลย ผมขอเจอพวกคุณนะ เพราะว่าสาย healing ของผมใครมี Healing Array ผมมีโอกาสแพ้สูงมาก โดยเฉพาะคนนี้ นี่นี่คนนี้ Medical Explosion เอาแล้วเว้ย มา Damage ผมเจ็ด เจอใคร เจอ Panda Damage แปด อ่ารอบนี้ผมก็น่าจะยังชนะนะ เพราะว่าเขายังไม่มี Healing Array แต่รอบต่อไปไม่แน่แล้ว เพราะว่าเขากำลังจะขึ้น สาม ดาวแล้วนะฮะ เขากำลังจะขึ้น สาม ดาว เรียบร้อยแพนด้าไส้แตก แตกไปอีกหนึ่งคน ตอนนี้คนเล่นสายฮิวเหลือแค่คนเดียวก็คือคนเมื่อกี้ โอเคเอ่อ agility shaker นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น attack boost เพื่อที่จะเพิ่มเลือดของเจ้า Spirit โอเค Spirit Twin Spirit จัดมา ตรงนี้มีคนเล่นสายตีหรือเปล่า ไม่มี แต่ถ้าเกิดผมเอาไว้เลือดผมจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ถามว่าต้องการไหมยังครับผมเอา attack boost นะ Attack Boost มันจะ combo กับเจ้า Attack Share ตรงนี้ เลือด Spirit ผมจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด หน่วยต่อ หนึ่ง Attack นะและ Attack ผมจะทำเลือดได้ไวขึ้นด้วย มา เจอใคร เจอ Alchemist Therapy Ray ยังไม่มี โอเค ผมชนะล้านเปอร์เซ็นต์นะ เรียบร้อย ถ้าเขามี Therapy Ray ผมจะกลัวแพนด้า เออ แพนด้าแตกแล้วทุกคน ไอตัวที่ผมรู้สึกหวาดกลัวมันแตกไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับผม เจอลุงแพะเหลือลุงแพะ โอเคอ่ะไม่กลัวละนะฮะ ตรงนี้เอาเป็นไอ้นี่ลดเลือดของสปิริตได้ แต่ผมไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว ฉะนั้นผมเอาเป็น Spirit Contract ตรงนี้นะ แล้วก็เอาเป็น Dot Boost ยังไงก็ต้องเอา Endless Thunder โอเค เอาครับผม Damage ของผมตอนนี้ แปด นะฮะ แต่ว่าผมแพ้ครั้งหนึ่งก็คือจบเลย แต่ว่าผมมั่นใจว่าผมไม่แพ้แล้วอ่ะ ก็ฉีกมาตลอดเลยนะฮะ อุ้ย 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 Healing Array เจ้า เจ้า เอ่อ Alchemist มี Healing Array แล้วทุกคนน่ากลัวแล้วเนี่ย เขามี Healing Array แล้วฮะ Medical Explosion ไม่มี โอเค ถ้าไม่มี Medical Explosion ผมไม่กลัวนะฮะ ตรงนี้เอาเป็น เอช พี Steal ขโมยเลือดมานะ แล้วก็ตรงนี้ผมขอเอาเป็น Dodge Share นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นแปะ แปะ Freeze Vanguard แล้วก็ Dodge Boost โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา Wound Immune ตรงนี้เพิ่มเติมดีไหมไม่ต้องเอานะฮะ ผมจะใส่สุดไปเลย ตอนนี้ผมจะเจอเจ้า Alchemist ซึ่งเขามี Healing Array แล้ว ถ้าเขามี Medical Explosion ผมจะกลัวเขามียังยังไม่มี โอเค ไม่กลัวฮะ ถ้ายังไม่มีเจ้า Medical Explosion คุณทำอะไรผมไม่ได้ทั้งนั้นแหละนะ เพราะว่า Damage Boost จากเจ้า Healing Array มันจะแรงที่สุดสำหรับ Medical Explosion นั่นเองนะฮะเขายังไม่มีทุกคน ตรงนี้ผมจะเอา Wound Immune ลดไป Dead Beauty ไม่จำเป็นเอา Reply Spirit นะฮะ Vanguard Level Max โอเค เอ่อ Spirit Pit ดีไหมดี มันจะได้ save เลือดผมด้วย แล้วก็ Twin Spirit มันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการแปะพิษได้ดีขึ้น ทำ damage ได้ดีขึ้น จนถึงตอนนี้เพื่อนๆรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น ผมยังไม่ได้ใช้ Call Guard เลยนะฮะ Call Guard Level Max ของผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ ถามว่าทำไม คืออีกฝั่งหนึ่งมันแตกก่อนนะ ยังไม่ได้ใช้ call guard เลย ถ้าเกิด call guard ออกมาอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม อีกฝั่งหนึ่งจะโดนแปะ wound หนักมากอีกชุดหนึ่ง เออ เพราะว่า call guard สี่ตัว เนี่ยดูดิ เฮ้ย นี่มันน่าจะออกมาแล้วใช่ปะ อาจจะออกมาแล้วนะ แต่ว่าผมดูไม่ทันนะ ตรงนี้เอาเป็นเพิ่มเลือดนะฮะ เอาเป็น เอช พี Agility เนาะ แล้วก็ทุกทุกทุก damage ที่ตีไปถ้าเกิดไม่มีการแปะพิษ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะพิษเพิ่มจัดมา ตรงนี้เอาเลือดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing Wound เนาะ แล้วก็ตรงนี้เพิ่ม damage จริงๆดีมาก แต่ว่ามันไม่จำเป็นแล้วอะนะฮะ ตอนนี้ทั้งสองคนเลือดเหลือห้า damage ผมแปด ถ้าอีกฝั่งหนึ่งโดนผมเจอทั้งคู่เขาแตกคู่เลยนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย เอาว่ะ เจ้ามียังมี medical ยังยังไม่มี medical explosion มึงแตกแน่ฮะ ถ้ามี medical explosion ผมจะกลัวเขา เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเอ่อสวนมาตอนที่ว่า stack healing amount ของเจ้า healing array นะฮะ แต่เขายังไม่มีครับผม ถ้าไม่มีคุณก็พังไปซะ เรียบร้อยไส้แตกเกมไวนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเกมไวสมตัวในรอบนี้สำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับผม เกมโคตรไวนะ ง่ายๆเพื่อนๆ ทำ damage หลักหมื่น มาให้ได้ตั้งแต่ ห้า วิแรกเพื่อนๆก็จะสมทวินนะฮะ บ๊ายบายครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ